สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PWTChannel นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนทำคำสั่ง slash damage กันนะครับ ซึ่ง ก็คือ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ผมทำไปเมื่อ คลิป short อันล่าสุดของผมนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับผม แล้วก็ หากคุณเนี่ยใช้ command block นะครับผม ก็อย่าลืม ทำคำสั่ง slash give at s commandblock นะครับ แล้วก็มา game rule commandblock output false ด้วยนะครับอย่า slash นะ อันดับแรกนะครับผม การทดลองใช้ command ของเราต้องดูวิธีการพิมพ์ก่อนนะครับ เพราะว่าไวยากรณ์หรือ syntax เนี่ย อาจจะ error หรือผิดพลาดกันได้นะครับ ผิดพลาดได้นั่นแหละครับ ซึ่ง เราก็พิมพ์ slash นะครับ ที่ผมบอกไปนะครับผมเรื่องการใช้ command block เนี่ย ก็คนคง รู้กันแล้วนะครับ ก็คืออย่าลืมพิมพ์ สองคำสั่งอันนั้นด้วยนะครับ หากคุณใช้ command block นะ โอเคครับแล้วก็จะ slash นะครับ damage นะครับ at s แล้วก็ 40 แล้วกันนะครับ 40 ก็คือเอาเมาส์คือจำนวน damage นั่นเองนะครับ แล้วก็ เอ็นวักนะครับ จะมี damage cause นะครับ ก็คือเหตุผลการตายว่าเราจะตายเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้นะครับ ว่าแต่ละอันเนี่ยฮะ มัน คืออะไรนะครับ ตอนนี้ผมจะลองเป็นโดนม็อบฆ่าตายแล้วกัน พิมพ์ผิด entity attack นะครับ ถ้าเป็นแบบ ถูกฆ่าโดยมานี้ แล้วก็พิมพ์ entity นะครับ แล้วก็ใส่ใครไปก็ได้นะครับ ผมก็ใส่เป็นตัวเองแล้วกัน <laughs> ฆ่าตัวเอง อ้าวก็จะบอกว่า แบบให้ damage ตัวเองไม่ได้นะครับ เพราะว่า game mode ของเรานะครับ เป็น game mode creative อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับเป็น survival นะครับ แล้วเราก็ จะลองดูอีกทีนะครับ เฮ้ยกด enter เลยนะครับ เห็นไหม เราก็ตายแล้วนะครับ ก็ผมนั้นโดนฆ่าโดย ตัวเองนะครับ ใช่ ตัวเองครับ โอเคนะครับ เราก็กดเกิดใหม่นะครับ ก็มันก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับ apply damage to ชื่อของตัวเองนะครับ เราปรับเป็น creative ดีกว่า โอเคครับ ปรับโหมดเป็น survival ผมจะลองกับ command ผมดู จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ เออ ก็ อะไรวะ เออ ฮะ เอ้ยเดี๋ยว แก้แป๊บ โอเค แก้ซะนะครับ แล้วก็ปรับบทเป็น survival ลองกดดู เอ๊ะ ทำไมใช้ไม่ได้ เอ๊ะ แปลกๆนะ อ๋อกดตัวนี้ เอ๊ะ ทำไมมันทำไม่ได้ เออ งงกับชีวิตเลย ไม่ใช้มันเลยครับ ส่วนนี้นะครับผม เราก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ผมสอนได้แค่นี้จริงๆนะ วันนี้ขอลาก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เหลืออีก 99.2% นะครับ ที่ไม่กดติดตามผม แล้วกดติดตามแล้วมีแค่ 0.8% เองนะครับ เพราะฉะนั้นฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อที่ จะมุ่งสู่ 100 ซับไปด้วยกันนะครับ บ๊ายบาย